สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับช่องไม้ไม้ วันนี้
ห้องสิ
โห คือวันนี้มา reaction นะครับ เอ็ม วี ของ LYKN ซิงเกิลใหม่นะครับที่ชื่อว่าฮง
ใหม่ล่าสุด ห้อง
ฮง
สุโคยสุโกย something คุณซึ่งบอกเลยว่า
ใช่
ปล่อยวันนี้ทำวันนี้
จริง
ฉันไม่โดน
แน่นอน
spoil อะไรทั้งสิ้น
คนที่บอกชอบไปเม้นต์แต่คลิปต่างๆ ให้ทำคลิป LYKN อะไรต่างๆ นะ เราทำให้แล้วนะแต่
จริง
อาจจะไม่ได้ทำทุกคลิปทุกคนก็อาจจะมาแบบ
บางอันมันดูไปแล้ว
ซิงเกิลใหม่อะไรต่างๆ
อืม
เท่าที่เรามีคิวจะว่าง เพราะวันนี้เราว่างมาถ่ายเราก็เลยรัดคิวให้นั่นแหละทุกคน เพราะน้องปล่อยวันนี้เมื่อตอนสี่โมงเย็นนะจ๊ะ
พร้อมมาก
ก็ก่อนที่จะไปดูนั่นแหละ ทุกคนก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า
ด้วยฝากด้วย
ไรอยู่ทุกคนนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ก็น้องมีคอนเสิร์ตบัตรโซเอาไปแล้ว แต่ยังเหลือ
ใช
live streaming ทุกคนก็ไปซื้อได้เพราะ
่ ใช่ น่าจะปัง เพราะว่า performance ดีมาก
จริง
ดูมาหลายเวทีละ
การตอบรับเป็นอย่างดีมาก
จริงจ้ะ
เมนพวกเราสองคนก็คือวิลเลียมกับพี่นัทนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ วิลเลียมกับนัทนะคะทุกคน ไป เริ่ม
ไป
ว้าว ตายละ อุ้ย ทรงผมห้องจริง ว้าว อุ้ยน้องนัทดีมากเลยอะ ไหมอะ โว้
โอ้โห
อุ้ยมีความญี่ปุ่น
อืม เต้นตายแน่เลย ว้าวเลโก้ สวยมากลูก
ห้องหอไหม โอ้โห
วู้ ที่สุด
อุ้ยสูงมากเสียง
ไม่ทิ้งความเป็นหมาป่า
ห้องอุ้ยเพลงแบบเบียวอะชอบ
เออ โอ้โหนะ
อุ้ยตีหูมาก
วู้
โคตรจะห้องห้อง อุ้ยฉากสวยมากอะ
จริง
เหมือนเพลงเกาหลีเลยอะแบบ มุมเท่มาก
โอ้เลโก้ โอ้พี่นัท
ว้าว
เต้นมันแน่เลยอยู่บนคอนเสิร์ต
วู้
ว้าว
ภาพมุมดีมากเลยอะ
โอ้โหทำภาพสวยมาก ว้าววิลเลียม
หูเสียงสูงมาก
โอ้โห
โอ้ โอ้โห อีเหี้ยห้องจริง
ดีมาก
Like Can Never Die ค่ะ
โอ้โห performance ดีมาก
หูเป็นโชว์เปิดได้เลยอ่ะ มันแบบเดือดอ่ะ
โอ้ชอบสไตลิสต์ชุดนี้ทั้งห้าคนมากเลย
โอ้กูว่ามีสิทธิ์เปิดสูงมากเลยอะ
จริง
แล้วก็ choreograph เจ๋งๆ แบบ
โอ้โห
ทีมแดนเซอร์เจ๋งๆเนาะ เสียงหมาป่าแบบหลอกหลอนห้องมาก มือห้องจริง
ดีมากนะ
ห้องจริง
โฮ่งเลยทุกคน
very ห้องห้องเลยทุกคน
จริง โห
RISER นี่เขาแบบ
ดีมากเอาเรื่องเลยนะ
เอาเรื่องเลยนะ
ไม่ผิดหวังจริงๆ
จริ
ใน
ง
เอ็ม วี ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ
อุ้ย
LYKN นะจ๊ะ
ขนลุกอุมาก
ดีมากดีทั้งห้าคนเลย
เธอดีมากจริงๆอ่ะอืม
คือหลักๆก็น่าจะเป็นเลโก้มั้งที่เป็น center
ใช่ แล้วน้องเหมาะจังเลยเนาะ
ใช่ อืม
น้องมีความแบบว่า
ดูแบบ
เออ character มันโฮ่งอ่ะ
Born to be ดูเออมันมันมันห้องทั้งห้าคนเลยในซีนเปิดแต่ละคนอ่ะทุกคนเรารู้สึกว่าเออเขาแบบตี message ความห้องอ่ะจริง
จริง มึงแล้วแบบพี่กระเทยเลียงมากอ่ะ แบบมันโฮ่งอ่ะทุกคน
ที่สุด
คือมันเจ๋งมาก มันที่สุด
จริงแล้ววิวิวัฒนาการของน้องนะแบบเรื่อง performance ต่างๆหรือเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาหรือ การร้องอะไรเนี้ยดีขึ้นมากตั้งแต่เนี้ยเพราะเนี่ยดูรายการของน้องที่
อืม
Project Alpha แล้วกว่าน้องจะพัฒนามาได้อะไรเงี้ยน้องดีขึ้นเยอะมากๆเป็นแบบสิ่ง
อืม แบบตะโกนทุกคน
ใช่แล้วดีขึ้นแต่ละ เอ็ม วี ที่น้องปล่อยมาคือดีขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็ผลงานเดี่ยวที่น้องไปทำที่อื่นอ่ะเป็นเพลงประกอบ
อืม
เอ็ม วี ประกอบละครซีรีส์ต่างๆดีหมด
อืมดีหมด พื้นฐานเป็นคนแบบมี
เสียง
potential อยู่แล้วทั้ง่ห้าคน
ใช
เธอเราไม่รู้คิดถึงเพลงเร็วๆของ LYKN มั้งแบบ
อืม
รู้สึกว่ามันเดือดอะเพราะว่าเนี่ยมีโอกาสดู
ใช่
stage น้องบ่อยมากๆทุกคนแล้วก็คือเป็นหนึ่งในวงที่ทุกครั้งที่
ใช่ บ่อยมาก
on stage จะเอาเวทีอยู่มาก แล้วก็ดึงสายตาแบบสุดๆไปเลย
ใช่
แล้ว performance แบบแทบจะเป็นคนเดียวกันไปหมดแล้วอะคือเขาซ้อมกันจนแบบ
ใช่ ซ้อมเอาตาย
เชียร์เนี่ยเอาจริงๆก็คือเป็นเพลงเปิดคอนเสิร์ตได้เลยจริงๆเพราะ sound มันบิวมากมันมีมันมีความแบบ
จริง จริง
เหมือนดึงเข้าไปในโลกของ
คือ
LYKN ปะ
LYKN feel เหมาะกับเพลงเร็วๆเนอะมันมันอย่างเพลง่ฉ่ำอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ
เออ ใช เพลงแบบ performance อะเพราะวงแห่งวงเขา performance ดี
จริงเรารู้สึก รู้สึกว่าได้ได้โชว์แล้วมันไม่ drop ทั้งห้าคนอ่ะทุกคนมันแบบช่วยกันเสริมเหมือนเสริมให้มันดูดีขึ้นให้มันแบบน่าดูขึ้นอ่ะ
อื ม อุยแล้วท่อนวิลเลียมที่เหินไปสูงก่อนเข้า
ทุกคน
hook อะโอ้
โอ
โห
้ ที่สุด
เสียง
ที่สุด
โอ้โห
เสียงของวิลเลียมเสียงของวิลเลียมมาเราดูตั้งแต่รายการแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เด็กคนนี้ไปได้ไกลแล้วพอได้มาร้องอะไรแบบเนี้ย
อืม
น้องเหมาะกับเสียงสูงมากแล้วเสียงน้องก็เป็นเสียงที่แบบฟังแล้วแบบเพลิดเพลินไปกับเสียงจริงทุกคน
อืมจริงเอาจริงๆทั้งห้าคนค่อนข้างเด่นมากๆกับเอ็มวี
จริง
นี้รู้สึกว่าแบ่ง airtime ดีจังเลยวะ แล้วก็มันมีความเป็นแบบ Asian สูงมากๆมีความแบบ
ใช่
K-pop มีความ J-pop มีความแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเล่นกับคำที่พี่กระเทยน่าจะฟิน
โอ้
และน่าจะเล่น challenge กันสนุกเลยแห่ละ
ใช
เพราะว่าจริงๆ คือคำนี้ก็กำลังมามากๆด้วยเนาะ
ใช่
แล้วมันก็แบบความหมายเชิงบวกด้วย
ใช่
แล้วรู้สึกว่าเหมาะ คือด้วย character น้องแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไร
จริง
น้องเป็นหมาป่าหมายถึงคอนเซปต์อะ
ใช่ใช่คอนเซปต์ของวงน้อง
เออแล้วแล้วพอแบบมันมาเล่นกับความที่แบบน้องกำลังจะมีคอนเสิร์ตแล้วก็
ใช่ เออ
ล้อกับคอนเซปต์ของตัวเองที่เด่นชัดแข็งแรงมาตั้งแต่ต้นหืมอันนี้ดีจริง
ที่ที่หนึ่ง จริงมันก็เลย ดีจริง
มึงท่อนฮุกติดหูแบบสุดสุดสุดสุโก้ยมาก
challenge มันฉ่ำแต่น่าจะเต้นยากฉ่ำเหมือนกันเพราะไล LYKN ชอบทำ
สุโก้ยมากมันสุด
challenge เต้นยากมากคนแบบเต้นตามลำบากมาก
ก็ดูรู้ไม่ไม่ไม่ทำค่ะ
เน้นดู <laughs> เน้นดูใช่ทุกคน
เต้นไม่เป็นค่ะ
ก็คือยังอยากอยากไปดูเนาะอยากไปดูน้องใน on stage จริงๆไม่จะไม่ว่าจะเป็นคอนใหญ่น้องหรือคอนต่างๆที่น้องไปเราก็จะพยายามไปดูแหละทุกคนเพราะเป็นวงน้องเล็กที่ค่อนข้างเอาเวทีอยู่อย่างพี่อ้อมบอกคือ
จริงหูยเพลงนี้ อืม จริงแล้วก็เราเป็นติ่งด้วยเรื่องของเรื่อง
จริงมันแบบเราสะใจนะเป็นวงที่แบบอยู่แบบล่างๆสุดหมายถึงว่าเป็นน้องเล็กสุดที่แบบเพิ่งเดบิวต์มาไม่กี่ปีอะทุกคนแต่สามารถเอา stage ใหญ่ๆหลายๆเวทีอะอยู่แล้วก็สามารถบางเวทีเป็นบางคนได้ไปร้องท่อนจบของเวทีต่างๆอะเราเลยรู้สึกว่าโอ้เราภูมิใจในตัวน้องๆ
อยู่ อืม จริงแถมมีคอนเสิร์ตใหญ่แล้วจ้ะ
เนาะ จริงบัตรโซเอาด้วย
เติบโตมาอย่างดีจริงๆ
Thunder Dome เอาละ
คือเป็น T-pop ที่น่าจับตามองมากๆ อีกวงหนึ่ง
ใช
นี่รู้สึกว่าแบบส่วนผสมห้าคนนี้แบบเลิศว่ะอร่อยทุกคนจริง
่ จริง กำลังกลมกล่อมทุกคน
SUGOI มากนะคะ ก็เดี๋ยวฝากติดตาม LYKN ด้วยเนาะใครไปคอนก็เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะเจอกันในคลิปหน้าค่ะ
ใช่ครับ จ้า สวัสดีครับ